สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดเรื่อง นกกระทาเนาะว่าสายพันธุ์ญี่ปุ่นกับสายพันธุ์เท็กซัสมีข้อแตกต่างกันยังไงนะคะ อ่ะ อันนี้คือที่บ้านที่บ้านเลี้ยงสายพันธุ์เท็กซัสนะคะหนึ่งอย่างแล้วก็สายพันธุ์ญี่ปุ่นแต่เป็นของบางปะกงนะคะ ก็ ลองมาเปรียบเทียบกันเนาะว่าแตกต่างกันยังไงนะคะสำหรับ คนที่เน้นเรื่องเนื้อ เนื้อนกกระทานะคะ จะแนะนำเป็นสายพันธุ์เท็กซัสนะคะ ส่วนใครที่เน้นเรื่องไข่คือเอาไว้สำหรับให้เขาไข่โดยเฉพาะ จะแนะนำเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งถามว่าแตกต่างกันยังไงหนึ่งอ่ะพูดถึงอย่างแรกก่อนนะคะ สายพันธุ์เท็กซัส ข้อแรกคือ ไข่ช้าตัวโต ตัวเขาจะใหญ่มาก ตัวจะใหญ่ ไข่จะช้า แต่ไข่ที่เขาออกมาแต่ละฟองคือฟองเขาจะใหญ่นะคะอ่ะ อันนี้แนะนำเป็นสายเนื้อ ก็คือเลี้ยงเนื้อ เลี้ยงกินเนื้อจะโอเคนะคะ ส่วน คนไหนที่อ่าเน้นให้ไข่ดก ไข่ดกต้องเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นเลยค่ะ สายพันธุ์ญี่ปุ่นทรงตัวเขาจะเล็กกว่า ตัวเขาจะเล็กเล็กกว่าค่อนค่อนข้างมากนะคะ แล้วยิ่ง เป็นตัวเมียที่ออกไข่มาแล้วจนเกือบใกล้ปลดอย่างเงี้ยค่ะ รูปร่างเขาจะเล็กแล้วก็จะผอมนะคะ เพราะว่าเราเน้นไข่เขาตลอดตลอดเนาะ ถ้าอาหารไม่ถึงจะยิ่งผอมแล้วขนข้างหลังเขาอะค่ะ จะยิ่งไม่มีนะ ขนเขาจะร่วงนะคะ ถ้า อันนี้คือเป็นสองสายพันธุ์ที่แยกกันนะ จริงๆอยากอยากให้ดู อยากให้อยากอยากให้ดูความแตกต่างมากเลย ระหว่างสายพันธุ์ญี่ปุ่นกับสายพันธุ์เท็กซัสนะ เดี๋ยว เอาแบบนี้ดีกว่า ตรงเนี้ย ตรงนี้จะมีตัวผู้สายพันธุ์เท็กซัสกับตัวเมียสายพันธุ์ญี่ปุ่น เดี๋ยวเอามาแยกให้ดูนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าสายพันธุ์ ญี่ปุ่น ดูตัวนี้ คือเอาเอาจริง ๆนะคะ คือมือหนูอะไม่สามารถกำกำเขาได้ข้างเดียว ถ้าเขาดิ้นแรงๆคือหนูแบบ มันกระโดดหนีเลยนะ เพราะว่าตัวค่อนข้างใหญ่เห็นไหมเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ อันนี้คือเต็มไม้เต็มมือเลยนะ นี่ อันนี้คือสายพันธุ์สายพันธุ์เท็กซัส ซึ่งตัวเนี้ยหนูยังคิดว่าเขาผอมด้วยซ้ำอันมีตัวใหญ่ๆแต่ว่าหนูจับไม่ได้ หนูจับไม่ได้นะคะ อันนี้นะ นี่คือตัวใหญ่มาก สายพันธุ์เท็กซัสเน้นเรื่องเนื้อ เพราะว่าเขาไข่ช้านะคะ แต่ว่าตัวเขาใหญ่ ตัวเขาค่อนข้างใหญ่มากๆ อืม หนูไปขอซื้อสายพันธุ์ ขอซื้อไข่เชื้อเข้ามานะคะ อีกหนึ่งรอบนะ เนี่ย ถ้าใครเน้นเรื่องเนื้อก็แนะนำเท็กซัสค่ะ แต่ถ้าถ้าใครเน้นเรื่องไข่ก็แนะนำเป็นญี่ปุ่น อ่า เห็นกรงนี้ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ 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 เห็นกรงตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้เป็นสายพันธุ์ของไทย ซึ่งหนูซื้อมาจากศูนย์วิจัยนะคะ เป็นสายพันธุ์บางปะกงนะ หนึ่งบางบางปะกงอ่ะ หนูรู้สึกว่าเขาค่อนข้างตัวจะใหญ่ ตัวจะใหญ่สมบูรณ์ไข่ดก คือโอเคอ่ะ สายพันธุ์บางปะกงโอเคเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจะสั่งทีก็ต้องจองนะคะ อืม ตอนเนี้ยหนูเอาไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าเขาเขาดิ้นค่อนข้างแรงนะคะ เนี่ยนะ อันนี้ให้ดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าหนูจับสองมือพร้อมกันอ่ะ หนูว่าหนูเอาไม่ไหวแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดมือเขาดิ้นแรงค่อนข้างแรงด้วย อันนี้ค่ะ อันนี้คือสายพันธุ์เท็กซัสตัวจะค่อนข้างใหญ่นะคะ ซึ่งสายพันธุ์ญี่ปุ่นจะน้อยกว่านี้มากๆค่ะ หนูจะกำหนูจะกำได้ทั้งตัวเขาแบบสบายๆเลย อันนี้ยังเหลือๆนี่เห็นไหม อันนี้คือถ้ากำแน่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาอึดอัดเนาะ นี่ อืม ตัวค่อนข้างใหญ่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มาแนะนำแค่นี้เนาะ มาพูด มาพูดถึงความแตกต่างของสายพันธุ์ ญี่ปุ่นกับสายพันธุ์เท็กซัสเนาะว่าต่างกันยังไง เน้นในเรื่องไหน ถ้าเน้นในเรื่องเนื้อให้ไปสายพันธุ์เท็กซัสค่ะ ถ้าเน้นในเรื่องไข่ให้ไปสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย